น้อยคนจะรู้ ปุ่มบนรีโมทแอร์ที่จะช่วยให้แอร์เย็นประหยัดไฟและยังช่วยลดกลิ่นอับชื้นได้ หลายๆบ้านที่ติดแอร์ส่วนใหญ่แล้วจะใช้รีโมทแอร์ก็เพียงแค่ปุ่มเปิดปิด หรือปรับขึ้นลงอุณหภูมิแค่นั้นใช่ไหมคะ แล้วเคยสงสัยไหมว่าปุ่มอื่นๆที่อยู่บนรีโมทแอร์ทำอะไรได้บ้าง วันนี้มิวเอาข้อมูลดีๆมาฝากจะได้ใช้แอร์ได้อย่างถูกรูปแบบ และเหมาะสมกับสภาพอากาศด้วยค่ะ รีโมทแอร์จะมีหลักๆการทำงานพื้นฐานมาให้ สี่ โหมด นั่นก็คือโหมด Auto โหมด Cool โหมดแฟน แล้วก็โหมด Dry ซึ่งแต่ละโหมดก็จะมีการทำงานแตกต่างกันออกไป โหมดแรก โหมด Auto เมื่อกดปุ่มโหมดบนรีโมทคอนโทรลและเลือกการทำงานในโหมด Auto แอร์ก็จะปรับอุณหภูมิและความเร็วลมอัตโนมัติ และปรับอุณหภูมิและความเร็วลมให้เอง ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ สอง โหมด Cool โหมดทำความเย็น โหมดนี้นิยมใช้กันมากเลยนะคะ โดยกดปุ่มโหมดแล้วเลือกใช้การทำงานในโหมด Cool โหมดนี้เราจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ และสามารถปรับความเร็วพัดลมได้ด้วย แอร์จะทำความเย็นและคงอุณหภูมิจนถึงอุณหภูมิที่เรากำหนด และเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ แอร์ก็จะหยุดทำงาน หรือแอร์ตัดนั่นเอง แล้วก็จะกลับมาทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สาม โหมด Dry โหมดลดความชื้นในอากาศ เมื่อเรากดไปที่ปุ่มโหมด และเลือกการทำงานในโหมด Dry เราก็จะไม่สามารถปรับตั้งอุณหภูมิได้ เมื่ออยู่ในโหมดลดความชื้น แอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นเครื่องลดความชื้นในอากาศ และห้องเราก็จะมีความชื้นลดลง ความชื้นที่พอดีกับร่างกายของเราก็จะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ โหมดแฟน คือโหมดพัดลม เมื่อกดปุ่มโหมด และเลือกการทำงานในโหมดแฟน เราก็จะสามารถปรับความเร็วความแรงของพัดลมได้แค่นั้น ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ เพราะการทำความเย็นถูกตัดออกไป คนจึงไม่นิยมใช้โหมดนี้มากนัก แต่โหมดนี้จะมีประโยชน์มากเมื่อเราพบปัญหากลิ่นอับที่ออกมาจากแอร์ มิวแนะนำให้ใช้โหมดนี้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนปิดแอร์นะคะ เพื่อเป็นการไล่ความชื้นออกจากแอร์และช่วยลดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ได้ หรือถ้าใครอยากได้ห้องที่เย็นฉ่ำ แนะนำให้ใช้โหมด Cool นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิและความเร็วลมได้ตามที่เราต้องการ และกดปุ่มสวิง ปรับคีบกระจายลมให้ลมกระจายเย็นทั่วห้อง หรือเย็นจุดใดจุดหนึ่ง แค่นี้ห้องก็เย็นฉ่ำแล้วค่ะ หรือถ้าหยิบรีโมทแอร์มาดู รีโมทแอร์บางรุ่นจะมีปุ่ม Econo Cool หรือ Smart Saver ที่เป็นโหมดช่วยประหยัดไฟ ทำให้ห้องเย็นแต่ไม่กินไฟนั่นเอง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ ว่าปุ่มบนรีโมทแอร์จะทำได้มากมายขนาดนี้ และในคลิปต่อไปมิวจะมารีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแอร์ใหม่ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์กับทางสยามชัยได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงที่หน้าบ้านพร้อมติดตั้งให้ฟรีด้วยค่ะ